ไปยกของที่หลังรถและเอาไปไว้ที่ห้องฉันให้หน่อยสิ
ผมรปภนะครับท่านไม่ใช่คนยกของจ้างมาใช้ไม่ถูกตำแหน่งโดนฟ้องนะครับ
ดูรปภมาทำกับท่านประธานสิมันน่าไล่ออกจริงๆเลย
คุณหยกนี่เขาเป็นใครเหรอ
เมื่อก่อนมันเป็นแม่บ้าน ตอนนี้วาสนามันดีเลยได้เป็นเมียท่านประธาน
Lovely Family TV
ท่านประธานนี่ ท่านประธานสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีคุณปีเตอร์ นั่นรปภใหม่เหรอ
ใช่ครับท่านมาได้สามวันแล้วครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่รปภ
เฮ้ย เห็นท่านประธานแล้วทำไง
โหสักดินนา สวัสดีครับรปภไทยหัวใจกล้าหาญยินดีต้อนรับครับผม โอเคป่ะ
หืมนี่แก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอพอ ไปยกของที่หลังรถและเอาไปไว้ที่ห้องฉันให้หน่อยสิ
ผมรปภนะครับท่านไม่ใช่คนยกของจ้างมาใช้ไม่ถูกตำแหน่งโดนฟ้องนะครับ
เฮ้ยหืมแกโดนไล่ออกแน่ ท่านประธานครับท่านประธานไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมจัดการไล่มันออกเองครับ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
ท่านประธานครับแต่ว่า
ไปรอผมข้างในไป
ครับ
อุ้ยนั่นไงท่านประธานมาแล้ว
ไม่ยืนทำอะไรกันอ่ะทำไมไม่ไปทำงาน
เอ่อ มารอต้อนรับท่านประธานค่ะผู้จัดการ
เข้ามาใกล้ๆฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
คุยตรงนี้ก็ได้ยิน
แกทำอะไรเนี่ย
ก็เป็นรปภไง
ฉันรู้แล้ว แล้วแกมาเป็นรอพอทำไม
ก็ป๋าบอกให้ผมมาดูแลบริษัทผมก็มาดูแลแล้วนี่ไงรปภไทยหัวใจกล้าหาญนะครับ
แกนี่มันเหมือนแม่แกจริงๆเลยไม่ได้ฉันมาเลยสักนิด
เจ้าชู้เหมือนป๋าเหรอ มีเมียกี่คนแล้วล่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวสิครับท่าน
อะไร
ดูรปภมันทำกับท่านประธานสิ มันน่าไล่ออกจริงๆเลย
นั่นน่ะสิ ไอ้รปภไม่เจียมตัว
เอออย่าไล่พี่เดี่ยวออกเลยนะคะ พี่เดี่ยวเขาหล่อจะตาย
รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของท่านไปไหนแล้วล่ะครับ อ่ะอ่ะอ่ะอย่าบอกนะครับว่าแจกน้องๆไปแล้ว เจ้าชู้นะเนี่ยเรา
สวัสดีค่ะท่าน
เป็นไงบ้างคุณหยก ไปเที่ยวสนุกไหม
สนุกค่ะท่าน ไอ้รปภแกมองอะไร เอาของหลังรถขึ้นไปไว้ให้ฉันที่ห้องด้วย
ได้ครับคุณผู้หญิง
ท่านคะ หนูเข้าไปรอข้างในก่อนนะคะ ตรงนี้มันร้อน เดี๋ยวผิวหนูเสียค่ะ
จ้ะ ได้จ้ะ
ป๋า ใครอ่ะ น่ารักดี จีบได้ปะ
ไม่ได้ คนนี้ไม่ได้
โหยขี้งก แบ่งบ้างก็ไม่ได้ สวยเย้ายวน เกินห้ามใจจริงๆ
ยก
แม่ คิดถึงจังเลย
โยก มีของฝากให้แม่หรือเปล่า
มีค่ะแม่ หนูซื้อกระเป๋าสวยๆมาฝากแม่ด้วยค่ะ
โยก แล้วฉันล่ะ มีของมาฝากฉันหรือเปล่าเพื่อน
ไอ้ แกเป็นแค่แม่บ้าน อย่ามาสะเออเรียกฉันว่าเพื่อน แม่บ้านอย่างแก เป็นเพื่อนกับรปภก็หรูแล้ว ไปช่วยรปภยกของนู่นไป
ไปสิ ไม่ได้ยินที่คุณหยกสั่งหรือไง
ค่ะ
ไปแม่เข้าข้างในกันค่ะ
พี่เดี่ยวจ๋าขนเยอะไหมจ๊ะ
อะไรนะ
หนูหมายถึงของที่จะขนนะเยอะไหม
อ๋อ
พี่เดี่ยวอ่ะชอบคิดไม่ดีกับหนู
สองรอบก็หมด
ก็แค่นี้แหละ
เออน้องไอซ์คุณหยกนี่เขาเป็นใครเหรอ
คุณหยกนะเหรอ เมื่อก่อนมันเป็นแม่บ้าน ตอนนี้วาสนามันดีเลยได้เป็นเมียท่านประธาน ท่านประธานหลงมันมาก มันขออะไร ท่านประธานเขาก็ให้มันหมดทุกอย่าง
ทีแม่ไม่เห็นจะให้อะไรบ้างเลย
บ่นอะไรเหรอพี่เดียว
เปล่าเปล่าเปล่ารีบมาช่วยขนของดีกว่าจะได้รีบเสร็จ
สวยไหมคะแม่
สวยจ้ะลูก
มองอะไร
เปล่าค่ะ คางคกขึ้นวอ
ที่รัก
ผมคิดถึงคุณมากเลยนะ
ฉันก็คิดถึงคุณ
โยกทำไมทำประเจิดประเจ้อแบบนั้น ทำอะไรระวังหน่อยสิ
ผมคิดถึงเมียผมเลยครับแม่
หนูก็คิดถึงแฟนหนูค่ะแม่ ปีเตอร์ ลูกเราสี่เดือนแล้วนะ
ลูกพ่อ โยผมรักคุณที่สุดเลยนะ
อ้าว ขอโทษครับขอโทษ กอดกันกลมเชียว
รีบเอาของมาวางแล้วก็รีบออกไป
นี่นะครับ
ทะลึ่ง
แกมองอะไร
เปล่าครับ คุณหยกเขาน่ารัก
อย่ามาลามปาม ฉันรู้นะว่าแกจะจีบฉัน รปภอย่างแกไม่มีปัญญาได้เห็นขาอ่อนฉันหรอก
เหรอครับ แต่เอ๊ะเมื่อกี้กอดกัน คิดจะแย่งแฟนท่านประธานเหรอครับผู้จัดการ
เปล่าซะหน่อย หยกเขาเป็นของฉันอยู่แล้วท่านประธานต่างหากที่แย่งเมียฉันไป
อ้าว แล้วทำไมผู้จัดการถึงยอมล่ะครับ
ที่ฉันยอมก็เพื่ออนาคตของลูกฉันที่จะได้เป็นเจ้าของบริษัทนี้ไง
ผู้จัดการไปบอกมันทำไมเดี๋ยวมันก็ไปฟ้องท่านประธานหรอก
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะแม่ มันเป็นแค่รปภเดี๋ยวมันก็โดนไล่ออกแล้ว วันนี้หนูจะไปบอกท่านประธานว่าหนูท้องจะให้เขาโอนหุ้นมาให้หนู
ดีเลยลูกถ้าเราได้หุ้นเราก็รีบขายหุ้นแล้วเราก็ไปอยู่เมืองนอกกันนะลูก
ค่ะแม่
อ้าว มาแล้วเหรอครับท่านประธาน
ท่านประธานคะ หยกท้องค่ะ
ฉันรู้แล้ว
ท่านประธานรู้ได้ไงอะคะ
เปล่าซะหน่อย หยกเข้าไปของฉันอยู่แล้วท่านประธานต่างหากที่แย่งเมียฉันไป
โลโลโล
ขอบใจนะลูก ถ้าไม่ได้หนู พ่อต้องโดนพวกนี้หลอกแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรครับป๋า
ที่รักเขาเป็นพ่อลูกกัน
เอาของทุกอย่างของฉันมาคืน แล้วออกจากออฟฟิศฉันไปเดี๋ยวนี้ ไป
ไปแล้วค่ะคืนแล้วค่ะไปไปไป
ป๋า เลิกเจ้าชู้ได้แล้วนะ เดี๋ยวหมดตัวตอนแก่ แล้วจะหาว่าเดี๋ยวไม่เตือน
ได้
ดีมากป๋าของเดี่ยว
จำไว้นะคะ คนที่เรากำลังมองข้ามอยู่ อาจจะเป็นแค่คนเดียวที่หวังดีกับเราจริงๆนะคะ
สาม สอง หนึ่ง action ต่อไปนี้คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีกผมไล่คุณออก เอ้าตายแล้วโทษทีครับอินกับบทมากเกินไปหน่อยสวัสดีครับผมปีเตอร์นะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับผมเป็นคนจังหวัดปทุมธานีครับก็อย่างที่เห็นครับบทที่ผมได้รับส่วนมากเนี่ยจะเป็นบทประธานบริษัทครับดูดูโหดๆร้ายๆแต่บอกไว้เลยนะครับว่าตัวจริงผมไม่ได้เป็นเหมือนในบทนะจริงๆแล้วผมเป็นคนเรียบร้อยน่ารักตะมุตะมิ <laughs> ก็ฝากติดตามผลงานของผมกับเพื่อนๆได้ผ่านทางช่อง ซี วี เอ็ม Film Lovely Kids และก็ วีคิดสมาย นะครับบ๊ายบาย